I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
Loved me for who I can't go back.
สวัสดีค่ะ ข่าวน้องลิซ่ามาอีกแล้วค่ะ ประกาศแบนลิซ่า BLACKPINK เพราะเรื่องนี้ชาวเน็ตเสียงแตกเลยทีเดียว ถึงกับมีคำถามว่าต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
Don't close the door, waiting a chance for when we'll be back.
มีประเด็นออกมาให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับประเด็นของการสัญญากับต้นสังกัดของลิซ่า BLACKPINK กับ YG Entertainment นั้น รายงานล่าสุดค่ะได้มีการเผยว่าการต่อสัญญาของลิซ่ากับทางค่ายยังไม่ได้ข้อสรุปพร้อมข่าวลือออกมาไม่หยุดว่าเธออาจจะมีแผนที่จะถอนตัวจากวงก็เป็นได้ค่ะ หลังจากวันประเด็นการถอนตัวของลิซ่าก็ทำเอาหุ้นของ YG ตกฮวบเลยทีเดียว สร้างความกังวลใจให้กับนักลงทุนเป็นอย่างมากค่ะ แถมงานนี้ยังมีชาวเน็ตเกาหลีเสียงแตกแบ่งเป็นสองฝ่าย คือทางด้านการสนับสนุนและอีกเสียงคือเสียงร้องให้แบนลิซ่าค่ะ เสียงทางด้านการสนับสนุนบอกว่าเราควรเคารพความคิดเห็นของเธอ การต่อสัญญาหลังจากสัญญาหมดอายุ ถือเป็นเสรีภาพโดยสมบูรณ์ของแต่ละคน และอีกเสียงที่บอกว่าเรียกร้องให้แบนลิซ่าบอกว่านี่คือเหตุผลที่เราต้องระมัดระวังในการเดบิวต์เด็กฝึกต่างชาติ อีกคนบอกว่านี่คือเหตุผลที่เราไม่ควรเดบิวต์ชาวต่างชาติในวงเกาหลี พวกเขายกระดับสถานะของพวกเขาโดยใช้ระบบไอดอลของเรา และหลังจากมีชื่อเสียงแล้ว เขาก็มักจะหลงกลจีนและแทงข้างหลังเราเสมอค่ะ
In love with you, you make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy. My heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so.